ดูค่ะ ทำปังเปียนะคะให้แบ่งแป้งไว้4ก้อนนะคะ นวดแป้งให้เป็นเส้นนะคะ
Those fall of the Ishtar Seeker weeks. Story is they raided the prison of Elders in the Reef got an Archon priest. The Queen's bounty is high, so we know
ปังรูปดอกไม้แบ่งแป้งให้เป็น2ก้อนนะคะ รีดเป็นเส้นให้เท่ากันแบบนี้นะคะ รีดแบบนี้นะคะ แล้วก็จับมุมนี้นะคะใส่ แล้วก็ยื่น แล้วก็หมุนค่ะ ใครหมุนไม่เป็นก็เอาหมุนกับนี่ก็ได้ค่ะ แล้วก็ วางแล้วก็หมุนลงไป เรียบร้อย นี่ค่ะวันนี้เราทำขนมปังเปีย เดี๋ยวต้องรอให้อุ่นก่อนนะคะถึงจะทาเนยกับน้ำตาล ด้วยค่ะ